Assalamualaikum. Mai jumpa kawa lagi dalam kawa kuih Thai. Hari ni kawa nak bawa mai jumpa tunjuk pisang-pisang, macam-macam pisang. Oi, kira dua minggu dah tak masuk klip ni. Rasa sekan. สวัสดีเจ้า วันนี้มาปะกับป้าน้องแหมแล้วนะ ในช่อง kakwaa กล้วยไทยนะเจ้านะ วันนี้ป้าน้องจะพามาผ่อกล้วยหอม อ่า อันนี้ อันนี้กล้วยหอมไทย เอ้ยเหมือนกัน อันนี้กล้วยหอมมาเล อันนี้กล้วยหอมไทย เอามา มีสปะสปันนะเจ้าเนาะ อันนี้กล้วยนางกา ภาษามาเลเปิ้นว่ากล้วยนางกากล้วยทำกล้วยฉาบเนี่ย พอแก่นเหรอ แก่นปะโถเล็กบาเลนพอเหรอ เกือบเต่าแขนพอเหรอ แก่นใหญ่ใหญ่ มันน้ำแก้วก็มี มานะเจ้าเนอะไผ่ใครได้ก้อยไข่ใครหันก้อยก็พาพอนะเจ้าเนอะ <laughs> ไม่ไม่แต่งอละก็ได้กะว่านี่ ada dengan labu, pisang nangka, pisang awak, pisang berangan. Ini pisang nangka. Ini pisang bunga. Pisang bunga siam dia kalau kuning no. Kalau pisang bunga Malaysia dia kalau hijau, orang tak mau beli, dia kata buah tak masak. Eh, ha, siam dia kalau kuning laku lah. อันนี้กล้วยหอมไทยนะเจ้าเนอะ ใครใครมาหันใครมาพอนี่ ถ้าเป็นถ้ากล้วยหอมไทย มันเวลามันสุกมันจะเป็นสีเหลืองเนาะเจ้าเนาะ แต่ว่าถ้ากล้วยหอมของของมาเลนี่เวลามันสุกมันจะเป็นสีเขียว เอาเวลาเฮาบ่ฮู้เฮาพอสังเกตบ่ค่อยได้ละ นอกจากเราจะบีบดูแค่นั้นเนาะเจ้าเนาะ มันของมาเลเนี่ยมันขายบ่ค่อยได้เจ้า มันของมาเลนี่มันเป็นสีเขียวคนว่ามันบ่สุกนะ ถ้าของไทยนี่มันเป็นสีเหลืองหาเขาก็ตึงฮู้แล้วว่าสุก <laughs> มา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 ปลามาพอกล้วยของป้าน้องวันนี้กล้วยหอมกล้วยนางกากล้วยนางกานี่ภาษา ถ้าภาษามาเลเปิ้นฮ้องว่า pisang nangka เนาะ ภาษาไทยเปิ้นฮ้องว่ากล้วยขนุนถ้าแปลแล้วนะ ปะเลอะนี่มีกล้วยหอมกล้วยไข่กล้วยไข่หาเริ่มเหลืองมีอันเครือหนึ่งละ อันนี้โอ้ยมันมีตีวาง อันนี้ของคนสร้างนี่ที่มาก่อกองกองอยู่นี่ อันนี้อันอย่างก็นี่น้ำแก้วลาบูกะตันนะปุงะลาบูโซเดียมไม่ได้แต่ไม่กี้อันนี้อันนี้บ่มแล้วเมื่อวานตั้งพุ่นก็บ่ม อันนี้กล้วยหอมกล้วยหอมมาเลเจ้า วันนี้กล้วยหอมมาเลยเข้ามาก่อนนัก Pisang nangka ก็เข้ามาก่อนนัก Pisang ไม้ pisang rangan pisang nangka pisang awak pisang bunga โอ้ย macam-macam pisang tu. Ha, ha longok ni tak pungoh lagi ni. <laughs> Tak pungoh lagi, saya lepas lohok pun nak pungoh. Hmm, ha ni peram dah. Ha ni hak orang orang order satu dua tiga empat empat lima enam. Ha, hak orang order. ของที่เฮาใส่ในตะกร้านี่ของคนออเดอร์เรียบร้อยแล้วเจ้า ของออเดอร์เฮาก็ต้องบ่มเตรียมให้เปิ้นเนาะบ่มเตรียมให้เปิ้นเพราะว่าของเปิ้นออเดอร์เรียบร้อย อันนี้อยู่ข้างล่างนี่มีเยอะแยะเลยนะนี่นะทั้งลุ่มนี่นะเฮาบ่ได้ค้นเด้อ กล้วยหอมกล้วยไข่กล้วยน้ำว้ากล้วยอ่าอย่างอ่าขนุนกล้วยหอมไทยหอมมาเลมีสปะเจ้าเนาะมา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  siapa yang nak beli pisang <laughs> Saja mai tunjuk pisang tak tahu nak tunjuk apa nak tagak kambang nak buat video pun boring. Ha. Ni. กล้วยกล้วยหอมไทยสีเหลือง Pisang bunga an Thailand dia kalau kuning. Kalau kalau ha Malaysia kalau hijau orang tak mau beli. Ha Malaysia dia orang kata tak masak. Pulut ada. อันนี้น้ำมันสปะไปสามเจ้าสี่เจ้าอยู่ในนี้หมดนะ <laughs> ขาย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 มาขาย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 อันนี้ อันนี้ของที่ลื้อออกมาแต่เจ้านี่ฮะนี่หาปุงเอาว่ากันลอยติงอย่างนี้ Petang lepas lehok baru nak nak bungkus ha orang order untuk esok pula. Ah, nak bungkus hak atas meja dengan bungkus hak ni hak untuk orang order ni. Ah, ha ni tak ada dah, ha ni hijau semua dah, ha ni punga siap dah. Ha belakang tu tak punga lagi. Aduh, hari-hari dah buat kerja lagu ni lah, penat tu. Tapi kerja kita kena buat jugalah. ตึงวันตึงวัน อันนี้แหละงานของเฮา อันนี้จะห่อของที่เปิ้นสั่งมาอันเอาไว้พรุ่งนี้เนาะวันพุธนี่เนาะเจ้าเนาะ อันนี้ก็จะห่อของในบนโต๊ะนี่ก็จะห่อใส่ถุงไว้ถุงละสิบโลสิบโลล่ะ อ่ามันมีรายการมาเรียบร้อยแล้วอะไรร้านกล้วย <laughs> ร้านกล้วย มันก็ต้องมีแต่กล้วย อันนี้กล้วยบ้าน กล้วยกำปงเปิ้นวะมีแต่อันน่ะมีเครือขึง <laughs> ขอบคุณจันนักขอบคุณจันหลายนะเจ้า ที่มากดไลค์กดแชร์กด subscribe ป้าน้องนะเจ้าป้าน้องช่อง kakwaa กล้วยไทย Sudi like, sudi share, sudi subscribe kakwaa นะ Terima kasih, terima kasih. Bye bye.